ป่าชายเลนเปรียบเสมือนแหล่งรวมอาหารของคนทั้งโลก เนื่องจากเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำหลากหลายสายพันธุ์ ทั้งกุ้ง หอย ปู ปลา ที่เข้ามาวางไข่หรือหลบภัยบริเวณป่าชายเลน แต่ทุกวันนี้แหล่งอาหารเหล่านั้นกลับถูกทำลายลง ถูกกัดเซาะชายฝั่ง ผลกระทบจากปรากฏการณ์โลกร้อน การเปลี่ยนแปลงของทางน้ำ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วยน้ำมือของมนุษย์เอง ทั้งนี้กรุงเทพมหานครนำโดยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร จัดทำโครงการปลูกป่าชายเลนทะเลกรุงเทพ เพื่อสนองพระราชดำริด้านการอนุรักษ์และพัฒนาป่าชายเลน ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยส่งเสริมให้ป่าชายเลนเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่สำคัญของกรุงเทพมหานคร เพิ่มปริมาณพื้นที่ป่าชายเลน และอนุรักษ์ป่าชายเลนให้ประสบผลสำเร็จ
ขณะนี้เนี่ยนะครับ ทะเลบางขุนเทียนเนี่ย น้ำเนี่ยเซาะจากเขตป้ายของกรุงเทพมหานครเนี่ย ประมาณหนึ่งกิโลแล้วป้ายเนี่ยอยู่หนึ่งกิโลจะไปดูป้ายของกทมเนี่ยต้องนั่งเรือหางยาวไป ผมก็พยายามเนี่ยเดี๋ยวจะหาภาคเอกชนต่างๆเนี่ยมาช่วยกันปลูกแสมโกงกางลำพูอะไรพวกนี้เพื่อจะป้องกันน้ำเซาะชายฝั่ง ผมเชื่อว่าถ้าเราไม่ทำนะครับอีกประมาณไม่เกินยี่สิบปีเนี่ยถนนพระรามสองเนี่ยจะไม่มีละ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นเลยซึ่งเราก็ได้จะขอความร่วมมือจากภาคเอกชน โดยทางกรุงเทพมหานครเนี่ยจะไม่ใช้งบของทางราชการแม้แต่บาทเดียวผมก็หาสมาชิกพรรคพวกไว้ คนละสามต้นห้าต้นร้อยต้นพันต้นเนี่ยให้ทุกคนมาช่วยกันปลูกแต่การปลูกนั้นไม่ใช่ว่าปลูกแล้วทิ้งไปเลยเดี๋ยวมันก็จะ สูญหายตายจากไปอีกแล้วก็จะต้องมีการติดตามแล้วก็ตั้ง ชมรมขึ้นมาว่าให้การดูแลแม้กระทั่งการปลูกใหม่ๆเนี่ยปลูกขึ้นมาต้นเนี่ย ถ้า ประมาณสักเดือนสองเดือนเนี่ยต้องไปขูดตามโคนต้นเพรียงอ่ะเพรียงมันจะเกาะถ้าเกาะปั๊บมันก็จะกัดกินไส้ พอไส้ขาดมันก็ล้มตายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการดูแลบำรุงรักษาพอสักพักหนึ่งเนี่ยพอ พอต้นไม้เริ่มยืนต้นได้นะ ตะกอนดินทับถมต่างๆเนี่ยมันก็จะเข้ามาแล้วก็จะค่อยๆคืนเราอาจจะได้แผ่นดินคืนให้กับชาติตรงนี้ผมคิดมุ่งหวังว่าจะทำให้ได้
ทั้งนี้กรุงเทพมหานครจึงได้จัดตั้งกองทุนอนุรักษ์และปลูกป่าชายเลนทะเลกรุงเทพและให้ประชาชนในพื้นที่ชุมชนชายทะเลเขตบางขุนเทียนไปศึกษาดูงานการอนุรักษ์ชายฝั่งทะเลปากน้ำประแสจังหวัดระยองที่ประสบความสำเร็จในด้านการอนุรักษ์ป่าชายเลนมาแล้วเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการปลูกป่าอย่างจริงจังในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ต่อไป